มาแล้วนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนาะนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจอกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ครั้งนี้เราเจอกันในครั้งที่ 3 แล้วเนาะนะครับ ครั้งที่ 3 วันนี้มีสัปดาห์นี้มี 2 ใบนะครับ2ใบ 2 เรื่องเลยนะครับ 2 เรื่องเลยนะครับ ก็มันเป็น กิจคราวที่แล้วอ่ะเรามีอยู่ 3 ใบแต่เป็นเรื่องเดียวนะครับ คราวนี้ 2 ใบ 2 เรื่องนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันก่อนนะครับ ในเว็บของครูออฟ.com นะครับ ก็วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ย คุณครูทำไว้ให้ตรงนี้นะครับป.4 เนี่ย14 ตัวเนาะ นะครับป.4 นี่14 ตัวนะครับ เดี๋ยว ครูขอเช็คก่อนว่า เราได้เรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็เราเรียนกันไปในส่วนของ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เขียนไปแล้วนะครับ เช็คไปแล้วเนาะนะครับ ตัวนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะใช้2ตัวนี้2ตัวนี้นะครับ นี่2ตัวนี้นะครับ มันอยู่หน่วยที่3แล้วก็หน่วยที่1เนาะนะครับ หน่วยที่3แล้วก็หน่วยที่1นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะอะไรยังไงนะครับ ในหน่วยที่3และหน่วยที่1เนาะนะครับครูมีใบงานมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วครูปริ้นมาให้แล้วครับ2ใบ มี2หน้านะหน้าด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของสอเสือ 1.1/4.8 นะครับ แล้วก็ สอเสือ 2.1 นะครับ 3.4.5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เรียนรู้กัน นะครับ เฉลยใบงานนะครับ มาเฉลยใบงาน ใบงานอยู่นี่ นะครับ สอเสือ 4.8 เนาะ นะครับสอเสือ 4.8 1.1/4.8 13 6เอ๊ะ เหมือนกับครูว่าครู อ๋อ อยู่นี่ นะครับ อยู่นี่นะครับ เป็นใบงานง่ายๆนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยใบงานตัวนี้นะครับ เขียนชื่อนามสกุลเลยนะครับ เขียนชื่อและนามสกุลเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับคุณครูเอามารวมมาแล้วใบเดียวแล้วนะครับแต่ให้นักเรียนต้องเขียนชื่อนะครับเดี๋ยวครูจะได้ไม่รู้ครูจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะครับใบงานใบนี้นะครับ เรื่องนี้เรื่องศาสนาอื่นนะครับ ดูข้อ1เลยนะครับ ข้อ1นะครับศาสนาคริสต์นะเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์นะครับนักเรียนเขียนลอกตามไปเลยนะครับปาเลสไตน์ นะครับ นะครับส่วนข้อที่2ศาสนามุสลิมคืออะไรลูก ศาสนาของมุสลิมก็คือศาสนาอิสลามนะครับ ศาสนาของมุสลิมคือศาสนาอิสลามนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ3ศาสนาอิสลาม เกิดขึ้นที่นครเมกกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเกิดที่นครเมกกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะนครเมกกะนะครับซาอุดิอาระเบียนะ นี่นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ข้อต่อไปข้อที่4นะครับข้อที่4ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระ เยซูนะครับ ก็คือเทพเจ้าของศาสนา คริสต์ก็คือพระเยซูนะครับแต่สำหรับ ศาสนาพุทธคือใคร ก็คือพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับโอเค พระเยซูนะครับศาสนาคริสต์แล้วก็อิสลามล่ะ อิสลามก็คือ พระนบีมูฮัมหมัดนะครับนี่ของอิสลาม นะครับ ของอิสลามนะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับ ศาสดาของ ศาสนาคริสต์นะครับ มีบิดาหรือพ่อชื่ออะไรพ่อชื่อ โยเซฟนะโยเซฟแม่ชื่อมาเรียนะครับอันนี้ของศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็ศาสดาของ ศาสนาคริสต์นะสิ้นพระชนม์เมื่ออายุเท่าไหร่ลูก พระเยซูนะคนนี้เขาเรียกพระเยซูเนี่ยพระเยซู พระเยซู เนี่ย ทุกอันเลยเป็นพระเยซูหมดเลย นะครับ สิ้นพระชนม์เมื่ออายุ33ปีเนี่ยครับอันนี้ก็พระเยซูนะ พระเยซูนะครับ ศาสนาคริสต์นะ โอเคแต่อิสลามล่ะอิสลามก็คือนบี นะครับ มู ฮัมมัดนบีมูฮัมมัดนี่ศาสนาอิสลามนะครับ เป็นบุตรคนเดียวของ เป็นบุตรคนเดียวของใคร ของ เนี่ย นี่อับดุลเลาะห์กับอามีนะนะครับอามีนะนะอันนี้เป็นของ อิสลามให้เรียนดูชื่อก็ได้ครับ ชื่อถ้าเกิดเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยก็จะเป็นศาสนาคริสต์นะครับแต่เกิดเป็นแบบว่า ภาษาออกแบบ ทางใต้ๆก็จะเป็นในส่วนของศาสนาอิสลามนะครับพวกนบีบะอัลเลาะห์นะมีนะอะไรพวกนี้จะเป็นศาสนาอิสลาม นะครับแต่เกิดเป็นชื่อแบบอังกฤษต่างประเทศหน่อยก็จะเป็นศาสนาคริสต์นะครับโอเค ข้อที่9ศาสนาของ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครลูกนบีมูฮัมมัด อ้าวนบี มู อ้าว แบตเตอรี่ครูหมดอีกแล้ว มุฮัมมัดนะครับ ในข้อที่9นะครับส่วนข้อที่10ก็คือศาสนาอิสลามนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องหมด จบก่อนนะครับเพราะว่าแบตหมดเดี๋ยวครูขอชาร์จแบตก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในใบงานที่2ของสัปดาห์นี้นะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้านะสวัสดีครับ